เออ ไปไหนดี เฮ้ย มีรถด้วย ขนของท้ายรถได้ด้วยครับ หยิบเท่าที่หยิบได้นะฮะ เต็ม ของเต็มไว เฮ้ย ยิ่งขึ้นมายิ่งมีซอมบี้เยอะครับ แล้วเราจะวิ่งไปไหน เมืองนี้มัน ไฟไหม้ขนาดนี้ เอาว่าวิ่งไปเรื่อยๆแล้วกัน เราคงช่วยใครไม่ได้หรอก นี่ใครวะ อ๋อ โอ้ย ไม่เข้า ไม่อยากเข้า ภารกิจของเราคืออะไร หาตึกที่มีดาดฟ้าอยู่ไหม แล้วเราก็ สร้างแคมป์ของเราฮะ วันที่สี่ เฮ้ย หลังรถที่ไฟไหม้ กระสุนเยอะๆ เอามา คุณหมอหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อุ้ย Protect Medic อีกแล้ว Protect Defense คนนี้เหรอหมอ Protect Defense Protect ก็คือเราต้องช่วยทั้งหมดนี้เลยใช่ไหม อุ๊ย ระเบิด โดนเราไหมเนี่ย อ้าว หมอหายไปไหนวะ ภารกิจตกลง เราช่วยมันได้ไหมเนี่ย ภารกิจอะไรกันเนี่ย ช่วยใครไม่ได้เลย หรือเมื่อกี้ผมต้องต้องใช้ช็อตกันวะ อุ้ย ซอมบี้สไปเดอร์แมน ขึ้นไปเรื่อยๆฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาว่ะ โดนขังครับ เอ้า ยิงโดนใครวะเนี่ย กินยาก่อน ผ่านครับ เยี่ยมยอด จะเข้าก็เข้ามา อืม ทำเสียงดังอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวผมดูหน่อยฮะว่ามันให้ค้นอะไรได้ ขอเติมเลือดก่อน อาจจะเป็นปืนใหม่นะฮะ กันคาบิเนต อ๋อ โมโลตอฟเหรอ เต็มแล้วอะดิ เหมือนกัน อันนี้ล่ะ เหมือนกันเลย เต็มหมด โอเค ไปดีกว่าฮะ ทำ quest เสร็จแล้วก็ไปต่อ จะมืดหรือยังเนี่ย รถคันนี้เอ้ย เอาอีกแล้วเหรอ Protect Medic อีกแล้วเหรอ มา ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ ก็มาสิครับ คราวนี้ผมใช้ปืน ลูกซองยิงคุณนะฮะ เฮ้ย วิ่งไปไหนแล้วนะ รักษาเสร็จก็วิ่งเลยนะ ไอ้พวกนี้ Defense Defense ใครล่ะ เรียบร้อย quest เสร็จครับ Search the crate เฮ้ย นี่ไง รางวัลของเรา Equipment อ่ะ ว่างเปล่า เมื่อให้กูค้นอะไรเนี่ย ว่างเปล่า โดนหลอกให้ช่วยหมอวะ โดนหลอกให้ช่วยหมอทุกคน ทำไมหมอถึงทำแบบนี้ ทีหลังไม่ช่วยแหละ อ๋อ สวยแล้ว สงสัยจะอยู่ผิดที่หาบ้านเข้ากันครับ แถวนี้มันอยู่ไม่ได้ กลางแจ้งเลยเหรอ เข้าบ้านดีกว่านี่ โอ้โห นี่ไง ปิดหน้าต่างไปเลย ตรงไหนปิดได้อีก ตรงนี้ เยี่ยม หลังบ้านก็ปิด หน้าต่างก็ปิด เออ แล้วก็มาขนของ นี่ผมจะได้คราฟอะไรไหมเนี่ยเฮ้ย มันมีแค่สองอย่าง ไปเช็คของข้างบนก่อนครับ ตีเราได้ไม้ด้วย แบ็คแพ็คฟูล เฮ้ย ระยะยิงไม่ได้เลยแฮะ เอาว่ามาแล้วมาแล้ว ปิดไว้กัน ขอฟาร์มของอีกแป๊บ ทุบอะไรแล้ว เอาว่าผมต้องวิ่งไปทางด้านบนนี้นะฮะ อีก เก้าจุดเก้า ไมล์นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเริ่มมืดแล้วเนี่ย ผมจะต้อง เข้าไปอยู่ในบ้านชีเม อุ้ย โมโลตอฟ เอาว่ะ โมโลตอฟ กด G นะในการโยนใส่ฝูงซอมบี้ เราจะไม่ช่วยใครทั้งนั้นนะฮะ อุ้ย airdrop ให้ปกป้อง airdrop โอ้ยเสียงมันดังมาก อันนี้อะไรเอ่ย ระหว่างทางที่เราจะไปจุด safety นะครับ มันก็จะมี quest แบบเนี้ยให้เราทำเรื่อยๆนะฮะ อุ้ย นึกว่าจะไม่มากันซะแล้ว เกือบคอยเกอร์ เอาว่า มันมากันน้อยอ่ะ โมโลตอฟก็เลยไม่ได้ใช้ เอาวะ <laughs> มาเยอะแล้วว่ะ ด้านบนฮะ ด้านบนเยอะมาก ตอนนี้ เอ้ย อย่ามาตี supply เรา เฮ้ย สิบวิ เร็ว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  เฮ้ย ยิงหัว ยิงหัวประมาณนัดสองนัดครับ นี่ สองนัดตาย สามนัด นี่โดนหัว เรียบร้อย supply เราปกป้องสำเร็จนะฮะ แล้วก็ จะเกลือไหมเนี่ย คุย เบสิก เอ เอ็ม พี ห้าว่ะ อันนี้เต็ม เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ของใหม่เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเอาไปเปรียบเทียบกับปืนพกอ่ะ เป็นเพราะว่าผมถือปืนพกอยู่ใช่ไหม อ่ะ เอาใหม่ ผมใช้อันนี้อยู่ แล้วก็อันนี้มันดีกว่าเดิมนะฮะ มันใช้กระสุนไอ้นี่เว้ย อะไร light light เนี่ย เดี๋ยวนะ light ammo นะครับ ใช้แบบเดียวกับ กับ อ่า ปืนพกสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่พกแล้ว ปืนพกสั้น อันนี้ อ่า ยิงแรงกว่าด้วยครับ แล้วก็ยิงเร็วรัว แม็กเยอะ เฮ้ย แต่มันไม่แม่น ระยะมันไม่ไกลครับ ไม่เป็นไร ไม่ได้ถือไรเฟิล อะไรแบบนั้น ไอ้ เอาว่า ใกล้กลางคืนแล้ว ต้องรีบวิ่ง เก็บแบนเดจ เราต้องช่วยคนปะเนี่ย ไม่ช่วยแล้วกัน อันนี้ คลิกซ้าย please help me เขาบอกว่าให้ช่วยเขาด้วย แล้วก็ ถ้านายสามารถยันพวกมันไว้จนกว่าฉันจะคลานออกมาได้นะ ฉันจะเป็นหนี้นายตลอดไป เฮ้ย ปืนนี้ดีจริง โอ้โห ไม่แม่นเลย เฮ้ย เดี๋ยวรถระเบิด ไม่ได้ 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 คนตายไหมเนี่ย ไฟไหม้ว่ะ ไฟไหม้โดนเราด้วย อ้าว ผมถอยหลังมาที่สิบไมล์เหมือนเดิมเว้ย หลังจากตาย อ๋อ ปืนอันนั้นหายด้วยครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันเหมือนโหลดเซฟใหม่เฉยๆฮะ โอเค ตอนนี้มีการติดเชื้อระดับที่สองนะฮะ ความโหดร้ายมันจะมีมากขึ้นนะครับ มีหน้าที่วิ่งขึ้นไป สิบไมล์เท่านั้นฮะ ผมไม่ช่วยใครทั้งนั้น ช่วยไปมันก็วิ่งหนีเราอยู่ดี เอาวะ แต่รถไฟไหม้เยอะเหลือเกิน ผมรู้สึกว่าเมาส์มันช้า อุ้ย โดนไฟไหมเนี่ย อุ้ย ไม่โดน โอ้โห อย่างเยอะ ผีมันแข็งแกร่งขึ้นระดับสามแล้วครับ ผมก็ยังวิ่งไม่หยุดฮะ ไม่มีการฟาร์มของฟาร์มของอะไรทั้งนั้น เสียดายปืนเมื่อกี้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมว่ามันยิงไม่แม่นเลยอะ เปลืองกระสุนเปล่าๆ ความแรงเหมือนจะลดลงด้วย เฮ้ย เหมือนแรงขึ้นดิ เฮ้ย ข้างบนนี้มันมี supply ด้วยว่ะ มีของ มีของเต็มเลย เข้าทางไหน เข้าทางไหน นี่ เข้าทางนี้เลย เอาว่ะ คอมพิวเตอร์ ต้องการ ดี เอ็น เอ ที่ติดเชื้อนะ เพื่อเปิดห้องแลบนะครับ ใส่สายพันธุ์เฉพาะลงในตัวอย่างเพื่อดำเนินการต่อ รับสิบตัวอย่างจากตัวที่ตายแล้วด้วยการใช้อาวุธระยะประชิด อุปกรณ์จัดเก็บที่เหมาะสมตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงล็อกเกอร์ถ้าต้องการ Advanced Baseball วิดีกว่าเดิม เอาดิ มามามา ดี เอ็น เอ แต่ Inventory Full Nail ตะปู เอ่อ ของเต็มอ่ะ เอ้ย ได้แล้ว ขาดอีกสี่อัน มา ครบ เอาวะ ขอลื้อหน่อย กระป๋องเหรอเอาไว้ทำอะไรวะ เอามาใส่ครับ แล้วประตูก็เปิด อุ้ย น่าจะมีของดีนะ สีส้ม อุ้ย เป็นแม็กสำหรับเพิ่มไอ้นี่ฮะ เพิ่มกระสุนนะครับ แต่ทำไมผมเก็บบ่ได้ ต้องมีปืนอันนี้ก่อนใช่ไหม Superior อันนี้กดสอง เอ้ย อันนี้ดีกว่าเดิม เอาสิฮะ ชุดเกราะ อ้าว ซูพิเรีย อันนี้ เปิดอันนี้ก่อนครับ คอมพิวเตอร์ ยัง ไม่เอาไม่อ่านทั้งนั้นแหละ ปัญหาคือผมไม่มี ผมหยิบอันนี้ไม่ได้ เศร้าเจียง เฮ้ย เจอ quest อีกแล้ว ปกป้องคนพวกนี้นะฮะ ลูกซองไหม ลูกซองไหม ลูกซองไม่แรงเลยเฟ้ย Kill remaining infect เอายิงโดนคนด้วยกันก็ไม่ได้ ตาย ใช้ปืนนี้ดีกว่า Complete เก็บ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  Advanced Burn Data ดีกว่า Pistol ดีกว่า หุ้ย ได้หมวกแล้ว เอาว่ะ ผมได้หมวกครับ Advanced ก็ได้แม็กปืนอันนี้มาครับ เป็นของ Pistol เฮ้ย มีของด้วย แบนเดดจะหมดฮะ ขอของหน่อย Heavy Ammo เฉยเลย ปืนใหญ่ๆ เอ้ยเอ้ย ให้ค่าสามสิบตัว นี่ เรียบร้อยฮะ ดูซิสีม่วงมันน่าจะมีของดี โมโลตอฟเอามาก่อนเลย Pistol Silencer วิ อันเนี้ยมันยิงเบาอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ยิงไม่แม่นด้วย เอ เอ็ม พี ห้า เนี่ย โคตรอย่างแก่เก นี่ของผมมันต้องปืนแบบนี้ ตะปูเอามาทำไมวะ เออ เมื่อกี้ได้ คลิกซ้าย pick up เอามาแต่ง แล้วก็อันนี้เอามาแต่ง ผมลืมเหรอ นี่สุดยอด reload เร็วขึ้น แถมเก็บเสียงอีกต่างหาก โอ้โห อุ้ย โคตรแรงอ่ะ ทีเดียวตายเลย เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปผิดทาง อยู่ดีๆ ลูกศรมันเปลี่ยนฮะ